เราทำอะไรอะ ทำอะไร บอกมา บอกมาเดี๋ยวนี้ ต้องนอนคุย อะไรอะ อะไรเนี่ยโอ้ย ได้บ่อยอะไรเนี่ย
พีเตอร์นอน
โอ้ยทำอะไรพูดไม่ฟัง
กวนพีเตอร์ทำไมล่ะพีเตอร์นอน
มันนอน มันนอนน่ะมันนอนมันนอน ปล่อยมันนอน
เพื่อนเพื่อนปีเตอร์มัน
เอาก็มันนอน
คุยอะไรนะสกายสกายอะไรกันมานะ <laughs> อะไรปีเตอร์มันหลับ
เอาก็มันนอนสิ
พี่เซนมันจับโทรศัพท์มาคุย
ก็มันนอน
พีเตอร์หลับ
ก็มันนอนเอาไป ฉันคุย
บอกเพื่อนพีเตอร์พีเตอร์หลับแล้ว
เตือนหลับแล้ว
ออกซะลูกเปิดไว้ทำไม